วัดความซี้คำนี้ทำท่าไง
วัดความซี้ คำนี้ทำท่าไง
เย้
<laughs>
สวัสดีครับ พวกเรา Indigo นะครับ ผมบู Indigo ครับ
ค่ะขวัญ Indigo ค่ะ
ครับโดนัท Indigo ครับ
ชาวร็อกค่ะ
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
ยา
อ่า
แวมไพร์ค่ะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
เหมือนผีปอบเลย
ห่วงค่ะ หนึ่งสองสาม เก่งมากเลยแสดงว่าเราซีกันสุด
เปล่าก็ดูเมื่อกี้
ๆงอนค่ะ
อ้าวเมื่อกี้คล้ายๆกัน
หนึ่งสองสาม เออ
เรางอนกันแบบนี้เหรอวะอย่าสะบัดอย่าสะบัด
อ๋อ มันง่ายไปเรายากๆหน่อยท่า
เอ้
เออ
ยีราฟท่าอะไร
ย
ผมว่ามันง่ายไปผมว่ามันง่ายไป
ไปทาง ไปทางเก่งซะแล้ว
เอามันก็ยากนิดหน่อย
ใจเย็นๆนะ
แมวเหมียวค่ะ หนึ่งสองสาม
อ้าวไม่เหมือนอะไรเนี่ย
บอกแบ็คค่ะ
นะอะ
ฮะ
บอกแบ็ค
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
หมาค่ะ หมา
อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนปลาทองมากกว่า
เอาเหรอ
อ๋ออ๋อไม่
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องอะไรบอกแบ็คคืออะไร
ท่าฮอปค่ะ
ฮอป
ฮะ
หนึ่งสองสาม
ฮอปเอาแล้ววะเอ้ยได้ได้ไงวะ
ค่ะถูกหวยค่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ฮะถูก
กลัวคน
ไม่ถูกไม่บอกมึงบอก
อ๋อ อ๋อเออว่ะ
ไอโด
เร่งเครื่อง
โอ้สบาย
หนึ่งสองสาม
งั้น งั้นเบิ้ลเครื่องเหรอ เบิ้ลเครื่องเหรอ
รถสตาร์ท
รถเสียสตาร์ทไม่ติด
bad bad ค่ะ
อ่ะ
bad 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 bad
แบดแบด อ๋อ
bad boy bad girl
ธรรมดาธรรมดานี่ได้
อ่ะหนึ่งสองสาม
อุ้ย
เออเหมือนกันยันท่านั่ง
เนี่ยดูเพื่อนผม
อ่ะ
โมเอะโมเอะจีนค่ะ
เฮ้ยคุณคุณนะ
หนึ่ง
จำได้ไหมที่เราไป
สองสาม
ไม่ไม่
อ๋อ
ได้
ค่ะตบแฟนคลับค่ะถ้าตบตบ
หนึ่งสองสาม
ทำไงวะนะ
อันนี้ตกปลา
อ่าตบจริง
ครับผมฝากด้วยนะครับซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับชื่อเพลงว่าขี้หวง เอ็ม วี ปล่อยแล้วนะครับฝากกันเข้าไปดูเยอะๆกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับปั่นยอดวิวให้พวกเราให้วิวมันขึ้นไปสิบล้านร้อยล้านหมื่นล้าน
ครับ
แสนล้านนะครับผม
โอ้โห
สาธุฝากด้วยนะครับ
ฝาก ฝากด้วยครับ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีวันที่สิบเอ็ดผมมีไปเล่นงานกีตาร์แม็กนะครับ Indigo ก็ได้ไปเดินเดินพรมแดงแล้วก็ผมได้เข้าชิงรางวัล Guitar Man of the Year นะครับผมนะในปีนี้ฮะครับผมนะก็รอลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า
ฝากโหวตให้ พี่บูด้วยนะครับ
ค่ะสามารถโหวตได้ทุกวันนะคะวันนี้โหวตแล้วพรุ่งนี้ก็เข้าไปโหวตได้อีกค่ะ
ครับ ทุกวันนะ ใช่นี่กดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับ
เออ
อ่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ